อันนี้เห็นไหมทะเลเทียมเราจะไปที่นี่นะครับหมายเลข8เอ้ยคลื่นมันแรงแล้วนะ เอ้ย ว้าวดูสิ มันมี น้ำตกด้วยโอ้โห
เออนี่มันคือเรืออะไรเนี่ย
ครับเหมือนมันจะพังเลยอะก้มหน้าไปนะก้มหน้าไปนะหมอ
กดตรงกี้อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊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 ะ
นี่ครับเด็กๆครับจะไปดูทะเลเทียมนะครับเอาอะไรมาด้วยครับ
ของเล่นนี่
ของเล่นมีอะไรมั่งล่ะ
มีเรือด้วย
มีเรือ
กับเป็ดด้วย
เป็ดอะไร
กาฟ้า
เป็ดกาบกาบป้าไปดูกันครับ เดี๋ยวครับจะไปเล่นทะเลเทียมนะ
แม่ไม่เห็นจะตาอยู่แก้ล่าง
เอาใช่เห็นเงาใช่ไหม
ยังจะโดน
ไปครับนู่นไปทางนู้นนะครับ โหดูระหว่างทางสวยมากเลย นี่ครับเขามีแผนที่ด้วยนะอันนี้เห็นไหมทะเลเทียมเราจะไปที่นี่นะครับหมายเลข8ไป โอ้โหโอ้โหเฮ้ยถึงหัวงูแล้วระวัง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 หลบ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 เฮ้ยเดี๋ยวงูกัดเอานะเฮ้ยไปยืนตรงลิ้นมาได้ไงล่ะครับครับครับตอนนี้เรามาถึงทะเลเทียมแล้วว้าวดูคลื่นเต็มไปหมดเลยนี่ครับทับกำลังจะลงแล้วอ้าวลากเรือลงทะเลไปหาปลากันครับหรือจะเอาสีขาวไปนู่นนี่ครับมันเขามีห่วงยางให้ด้วยนะเฮ้ยห่วงยางแบบนี้ก็เท่นะครับนี่มานั่งได้2คนเลยนะมาแล้วเด็กๆมาแล้วเฮ้ยครับห่วงยางนี่มาจากไหนเนี่ยครับครับไปทางนี้เลยไหวไหมไหวไหมมาแล้วเด็กๆมาแล้วนี่เรือของครับครับนะครับไหวไหมเอา ครับมันลอยหนีแล้วอันนี้ก็ลอยหนีแล้วเนี่ยสงสัยยังมาเป็นพนักงานที่นี่เนี่ยตามเก็บห่วงยางเนี่ยเอ้ย มาเด็กๆเดี๋ยวดูทับทับนะทับทับจะลงไปลึกๆกว่านี้แล้วนะ มาป้าปลาลากนะ มาตามมาเลยครับมา เลย ทับทับบอกจะช่วยเขียนให้ป้าปานะมาเลยมาแล้วครับเด็กๆลงมาเลยว้าวเฮ้ยโต้คลื่นด้วยนะเฮ้ย มาแล้วเด็กๆโหเรือทับทับโต้คลื่นแล้วเฮ้ยโอ้โหมันซิ่งนะดูเลยครับเด็กๆดูมาโต้คลื่นเร็วๆมาทางนี้ครับมาทางนี้มาแล้วมาแล้วครับเด็กๆโอ้โหโอ้มันซิ่งมากเลยโอ้โหมันกระดกเออมันโต้คลื่นแล้วเออสุดยอดมากเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เออคลื่นมันแรงแล้วนะ เออ ครับเข็นห่วงยางโต้คลื่นแล้วนะอ๋อต้องมาอยู่กับป๊าป๊าแล้วมั้ง เฮ้ยคลื่นมันแรงนะ ครับเล่นเรือโต้คลื่นเหรอครับโอ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูข้างหน้าไหมว่าคลื่นมันเป็นยังไงเอาไหม ชี้ได้อยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนู้น
ว้าวไหวไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ โหคลื่นมันแรงมากเลยนะ
เลยนะ
ฮะ
เราเก่งล่ะ
โอ้คลื่นมันแรงมากเลยครับเด็กๆครับมันสบายไปปะเนี่ย คนเราเหมือนอยู่ในทะเลเลยนะ อุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะอุ้ยมันมีกรงล้อด้วย กรงล้อมหัศจรรย์ ว้าว เขามีสไลเดอร์ข้างบนด้วยเห็นไหมสไลเดอร์สูงๆเลยเห็นไหม โอ้เราไม่กล้านั่งหรอกใช่ไหม เฮ้ย ว้าว ว้าวดูครับเด็กๆ เอ้ยมันตีเข้าหาฝั่งแล้วนะ มาเราไปโต้คลื่นกันต่อนะครับไปลุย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 เกาะดีๆนะไปแล้ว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 ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะครับเด็กๆเราจะปล่อยให้มันลอยเข้าไปหาฝั่งเองเลยนะไม่รู้มันจะลอยไหมเนี่ยรอดูนะครับไหวไหมเนี่ยโอ้โห หมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อยว้าว โอ้ ครับครับครับเปลี่ยนเรืออีกแล้วเหรอเนี่ยชาวประมงครับอ่ะลำนี้มันจะดูซิว่ามันจะซิ่งขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับเด็กๆครับครับครับ เมื่อกี้ตรงนี้เราไปกันมาแล้วอ่ะเราเปลี่ยนทิศทางกันบ้างไหมเปลี่ยนไปแถบนู้นไหม ไปแล้วเรือทับทับโอ้ซิ่งไปแล้วครับเด็กๆโอ้ โอ้ซิ่งมากเลย โอ้จะตามไม่ทันแล้วเนี่ยเรือมันซิ่งอะไรขนาดนั้น เรือลำนี้มันเป็นเรือที่นั่งได้2 คนนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะต้องนั่งด้วยแล้วล่ะเอาอยากให้ป๊าป๊าลงได้ยัง เฮ้ยลงไม่ได้มันลึกแล้วลูกเรากำลังจะขับเรือออกทะเลนะครับดูครับเด็กๆโอ้ข้างหน้ามีคลื่นมากเลยคลื่นลมแรงมากเลยนะครับเราต้องขับเรืออย่างปลอดภัยนะครับครับ ครับขับดีๆอย่าซิ่งมากนะ โอ้เหมือนกับเราจะเจอคลื่นแล้วคลื่นเจอคลื่นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าครับเอ้ยหงายเงิบงั้นเลยเหรอเฮ้ยดูครับเด็กๆโอ้คลื่นมาแล้วโอ้ ว้าว โอ้คลื่นตรงนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหครับเราก็เดินทางมาถึง เขตอะไรเนี่ยดูสิ มันมี น้ำตกด้วยโอ้โห มีปลาด้วยอะครับ ดูสิน้ำตก มีปลาอยู่ข้างใต้น้ำตกด้วยเด็กๆดูตรงนู้นก็มีปลานะครับตื่นเต้นไหมบรรยากาศ เหมือนเราเข้ามาในดินแดนลับแลยังไงก็ไม่รู้โหนี่มันสุดขั้วโลกหรือเปล่าเนี่ยดูครับเด็กๆว้าวเฮ้ยเราไปได้แค่นี้ครับเขาไม่ให้เลยเส้นครับ รู้ไหมข้างหน้ามันอาจจะมีสัตว์ประหลาดก็ได้นะ นั่นไงเห็นไหมมีหางโผล่มาด้วยมีปลาบินด้วยอ่ะครับเดี๋ยวเรามาผจญภัยกันถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปอยู่ตรงนู้นกันไหม ไปกำลังจะหมุนเรือกลับแล้วครับครับขับดีๆนะ ดูครับเด็กๆตอนนี้ครับกำลังจะขับเรือกลับแล้วนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เรือซิ่งมากเลยอะ ไปแล้ว นี่ครับเด็กๆหลังจากที่ทัพไปผจญภัยมาแล้วนะกำลังจะขับเรือเข้าฝั่งแล้วเอ้ยคลื่นมาแรงมากเลยครับ
เฮ้ย ไปไหนกันน่ะ
พาทัพไปโต้คลื่น
โอ
โอ้เคไหม โอเค ไปแล้ว
แล้วนี่มันคือเรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเรืออะไร เรือหมุนเหรอเฮ้ยเฮ้ยครับมันโดนคลื่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลื่นมาแล้วอ้าวตึม นั่งตรงไหนจะนั่งไหนนี่นั่งคล่อมเลยนั่งคล่อมเลยเอ้า เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไงเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปเอาเรือ ออกมาให้ นี่ครับเด็กๆเรามากันอีกแถบหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูคลื่นซะก่อนครับอยากจะลงมากเลยสระเนี้ยมันเป็นสระน้ำวนนะครับมาดูกันครับ
ได้ปะอันนี้ปฏิน้องเก่ง
ล่องแก่งเหรอ ไปเลยนะ
ได้
ว้าวดูข้างหน้านะครับ
ตอน
นี่ครับเด็กๆไปทางไหนได้มั่งเนี่ยหูคลื่นแรงมากเลยนะ
ได้ไปตอนนี้จ้ะ
เขาจะต้องวนไปแถบนี้หรือเปล่า
ไม่
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยทุกครับคลื่นมันแรงมากเลยอะครับ อุ้ย
แรงน้อยนี่
ฮะ
คือแรงน้อย
ดูเด็กๆดูทับทับลอยไปแล้วว้าวไม่กลัวเลยเหรอเนี่ยโอ้โหดูครับเด็กๆเอ้า ไปลุย ไปไหนครับคลื่นมันแรงมากเลยนะครับ อุ้ย
บาน
ข้างหน้ามีอะไรอะ
บาน
มีสะพานเหรอ
แรงไม่ขึ้นเลย
ดูครับเด็กๆเห็นไหมมีสะพานด้วยเอ้ยตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยเราเข้าไปดูกันไหมโอ้ ตรงนี้มันก็เป็นน้ำวนนะ ว้าวเขาเป็นที่หลบคลื่นเหรอโอ้ยหลบมรสุมเหรอ โอ้ โห ดูครับดูคลื่นโอ้โห ไหวไหมเนี่ยพ่อหนุ่มฮะ
ไหว
ไหวเหรอไม่กลัวเหรอ เป็นไง
สนุก
สนุกเลยเอากี่รอบครับเนี่ยวนกี่รอบ
สองรอบ
ฮะ
สองรอบ
สองรอบนะโอเคได้ครับ
อันนี้เอาไว้นานเนี่ย
ข้างหน้าเหมือนมีเรือเสียหรือเปล่าเนี่ยเราควรจะไปกู้ภัยเขาดีไหมเรามาเป็นเรือกู้ภัยกันไหมตอนนี้ไปดูสิคนไปไหนหมดเนี่ยเหลือแต่เรือลอยตุ้งติงตุ้งติง
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันลอยยังไงนะ
ในตุ้งติงตุ้งติงในต้องเอาตุ้งติงเหรอ
ลอยตุ้งติงเลยเราหมุนเรือโชว์กันไหมปื๊บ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 โอ้โห
โอ๊ยเราต้องกู้ไปทางนี้แล้ว
อ๋อนี่ไงกู้ภัยเราจะเป็นผู้ประสบภัยเองป่ะเนี่ยลูกงั้นทับถือกล้องกันนะทับถือกล้องถ่ายให้ป๊าป๊ากันนะป๊าป๊าจะกู้ภัยเรือลำนี้มันเหมือนมันคว่ำนะอึ๊บ
จะรอ
เอ้ยถือยังไงไม่ตรงเลยเอ้ยมาโอเค
โอเค ได้แล้วก็บ๊ายบายจะไปไหนกู
ทับทับเราจะต้องล่องผ่านน้ำตกนะทับทับไหวไหม
ไว้
ไปแล้วครับเด็กๆตอนนี้เรากำลังจะผ่านน้ำตกแล้ว
ต้องสู้ต่อ
โอ้น้ำตกชื่อแปลกๆฟังไม่รู้เรื่องเลยเตรียมตัวนะทับทับจะลุยน้ำแล้วนะไหวไหมเออก้มหน้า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 เอ้ยเอาจะผ่านอีกทีแล้วเอาก้มหน้าไว้เอ้ยเป็นไงครับ
ฮัลโหล
ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี ทับทับตรงนี้มีอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นถ้ำเลยเราควรจะเข้าไปดูกันไหมเราไปสำรวจกันหน่อยไหมมันมีเสียงอะไรด้วย ทับทับเหมือนมันจะพังเลยอะ จะทำยังไงดีอะ กล้าเข้าแน่นะต้องก้มหน้านะก้มหน้าไปนะก้มหน้าไปนะหมอบก้มหน้าดิก้มหน้าก้มหน้าไปแล้วโอ้ โอ้ยครับ เรารอดมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบออกแล้วใช่ไหม ไปครับ โอ้ยครับจะไปแล้ว เรารอดออกมาแล้วครับครับ เนี่ยดูสิเรารอดมาจากถ้ำนี้เลยนะ เราเสี่ยงเกินไปไหมเนี่ย
เราจะเกินไป
อ๋อเราเสี่ยงเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหา
มันมาแล้วเนี่ย
อะไร
มันมาแล้ว
อะไร อะไรมา
มันมาแล้ว
อะไรมา
ไปก็ไปแล้ว
อ๋อเขาขึ้นไปแล้วโคนลูกเราจะต้องเลยต่อไปข้างหน้าอีกเราจะต้องล่องต่อไปนะครับว่าข้างหน้ามีอะไร
ลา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 
นั่งดีๆนั่งดีๆอ้าว ปัญหาเกิดแล้วครับเด็กๆข้างหน้าเป็นทางแยกเราควรจะไปทางไหนกันดีครับช่วยออกความคิดเห็นหน่อย
ไว้ใจด้วยกูไปกันไหม
อ๋อกู้ภัยอีกแล้วเหรอเราต้องเข้าไปช่วยกู้ภัยเรือลำนี้ก่อนนะนี่เราต้องกู้ภัยเรืออีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ย โอเค เรียบร้อยครับบ๊ายบายไปครับเขาบอกว่าตอนนี้คลื่นไม่มีแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วล่ะหม่ามี้น่าจะรอเราอยู่ที่ว่าเราจะต้องรอดออกจากที่นี่ได้นะเรามาผจญภัยในนี้ มันนานพอสมควรแล้วนะเนี่ยไปดูสิ ว่าเราจะออกทางไหน ระหว่างล่องแก่งอยู่เนี่ยป๊าป๊าเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ตา
ไหนช้างอยู่ตรงไหนชี้เพื่อนๆดู
เลย
โอ้จริงๆด้วยครับเด็กๆโอ้ช้างอยู่ในป่าครับตอนนี้เรือเราซิ่งนะครับเด็กๆโอ้ยเรือซิ่งมากแล้ว
รอดแล้ว
เรารอดแล้วเหรอโอ้โห หลังจากที่ไปล่องแก่งมาท้าบอกรอดแล้วงั้นเราลาเพื่อนๆกันก่อนครับ
เจอกันกันอย่างนี้ต่อแต่นาตาบ๊ายบาย